สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะมาบอกแนวทางในการอัพแล้วก็ รีวิวค่าพลังของนักเตะทีมอาเรอัลมาดริดเลยนะครับทั้ง สิบเอ็ด คนเลยนะครับครบทุกตำแหน่งนะครับ ก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับโทนี่โครสนะครับโทนี่โครสอ่าอัพ passing ไป สิบสอง เลยนะครับแล้วก็ building อัพไป แปด dexterity อัพไป แปด นะครับแล้วก็ lower body strength อัพไป แปด นะครับ แล้วก็ defending อัพไป ห้า เลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับอ่า อ่า control ball ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ส่งบอลสั้นส่งบอลยาวก็ทำได้ดีนะครับก็ ลูกตั้งเตะพอใช้ได้ครับเกมรับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ speed มีนะครับเตะบอลแรงนะครับแล้วก็ค่าพลัง stamina ก็ อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ค่าพลังเลเวลตันของโทนี่โครสอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับแล้วก็มาตัวต่อต่อไปกันเลยนะครับตัวต่อมาเป็นอ่าชูอาเมนี่นะครับชูอาเมนี่อัพ shooting ไปหนึ่งนะครับแล้วก็ passing ไป สิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ building up ไป แปด dexterity up ไป สี่ แล้วก็ lower body strength up ไป สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ defending up ไป แปด ค่าพลังเลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังการเลี้ยงบอลก็พอใช้ได้ถือว่าทำได้ดีเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ส่งบอลสั้นส่งบอลยาวก็ทำได้ดีครับเกมรับทำได้ ดีก็พอใช้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ speed มีนะครับ speed เยอะเลยก็พอใช้ได้นะครับเยอะในสำหรับกองกลางนะครับ ค่าพลัง stamina ก็ เยอะเลยนะครับ วิ่งได้ก็อาจจะทั้งเกมนะครับ ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ตัวต่อมานะเป็นอ่าวินิซิอุสจูเนียร์นะครับวินิซิอุสอัพ shooting ไป สี่ แล้วก็ passing อัพไป สี่ นะครับแล้วก็ building up ไป สิบสอง แล้วก็ dexterity up ไป เก้า นะครับแล้วก็ lower body strength up ไป แปด แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับ defending up ไป หนึ่ง นะครับ ในส่วนของค่าพลังการเลี้ยงบอลถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็ ค่าพลังในเกมรุกก็เยอะเลยนะครับอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับแล้วก็ส่งบอลก็พอใช้ได้นะครับจบสกอร์ก็พอใช้ได้ speed ถือว่าเร็วเลยนะครับ speed เร็วแล้วก็ speed ต้นก็เร็วนะครับ balance ดีค่าพลัง stamina ก็พอก็เยอะเลยนะครับ ก็ดีนะครับอยู่ที่ แปดสิบสาม เลยนะครับ ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับสำหรับมา วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ตัวต่อมานะเป็นอ่า เบนเซม่าเบนเซม่าอัพ shooting ไป แปด นะครับแล้วก็ passing อัพไป หนึ่ง แล้วก็ building up ไป สี่ นะครับแล้วก็ dexterity up ไป เก้า นะครับ แล้วก็ lower body strength up ไป สี่ นะครับแล้วก็ aerial strength up ไป สี่ ค่าพลังนะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับอ่าเกมรุกค่าพลังในเกมรุกถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ค่าพลังอ่าการเลี้ยงบอลการครองบอลก็ ทำได้ดีเลยนะครับ ส่งบอลก็พอใช้ได้นะครับจบสกอร์คมมากๆเลยนะครับ ลูกโหม่งทำได้ดีนะครับ speed พอมีเตะบอลแรงนะครับ ก็ค่าพลังกระโดดก็ดีนะครับ stamina ก็พอใช้ได้นะครับ ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับบินอาเบนเซม่านะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นอ่ากูตัวนะครับกูตัวอัพ Aerial Strength อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ค่าพลังผู้รักษาประตูอันที่ หนึ่ง อัพไป แปด แล้วก็อันที่ สอง อัพไป เจ็ด อันที่ สาม ก็อัพไป สี่ นะครับ ก็ค่าพลัง ในผู้รักษาประตูก็ดีเลยนะครับ ดี ดีทุกๆค่าพลังเลยนะครับ ก็กระโดดก็พอใช้ได้ครับ ความแข็งแกร่งก็พอใช้ได้นะครับ ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับสำหรับกูตัวนะครับ ตัวต่อมานะเป็น อา แอร์แดมิลิเตานะครับ ก็ อัพ R Dexterity อัพไป สี่ แล้วก็ Lower Body Strength อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ Aerial Strength อัพไป แปด นะครับ แล้วก็ Defending อัพไป สิบสาม เลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังครับก็ ลูกโหม่งก็ทำได้ดีเลยนะครับ เกมรับก็ทำได้ดีมีความดุดัน เยอะเลยนะครับ สปีดก็พอมีพอใช้ได้นะครับ กระโดดดีความแข็งแกร่งก็พอใช้ได้ แล้วก็ค่าพลัง stamina เยอะเลยนะครับสำหรับกองหลังนะครับ ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นคาวาคาวนะครับ คาวาคาวอัพ passing ไป สี่ นะครับ แล้วก็ building up ไป สี่ แล้วก็ dexterity up ไป แปด นะครับ แล้วก็ lower body strength up ไป สิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ aerial strength up ไป สี่ นะครับ แล้วก็ defending up ไป แปด เลยนะครับ อ่า ค่าพลังนะครับ ในส่วนของค่าพลังครับ การเลี้ยงบอลก็พอใช้ได้ ส่งบอลก็พอใช้ได้นะครับ อยู่ในระดับที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เกมรับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับแบ็คขวานะครับ สปีดก็พอมีนะครับ พอใช้ได้เยอะเลย สปีดต้นก็พอใช้ได้ เตะบอลแรงนะครับ balance ดี ค่าพลัง stamina เยอะเลยนะครับ เก้าสิบเอ็ด เลย ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวต่อมานะเป็นอ่าอาราบานะอาราบาอัพ lower body strength up ไป สี่ แล้วก็ aerial strength up ไป หก แล้วก็ defending up ไป สิบสอง เลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับ การส่งบอลก็พอใช้ได้ครับ ลูกโหม่งก็ทำได้ดีเลยนะครับ เกมรับทำได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็สปีดก็พอมีนะครับ กระโดดกระโดดดี ความแข็งแกร่ง ก็พอใช้ได้นะครับ ค่าพลัง stamina ก็เยอะเลยนะครับสำหรับกองหลังนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นเมนดี้นะครับ เมนดี้อ่าอัพ passing ไป สี่ ครับ แล้วก็ building up ไป สี่ แล้วก็ dexterity up ไป แปด นะครับ แล้วก็ lower body strength up ไป สิบสาม เลยนะครับ aerial strength up ไป สี่ แล้วก็ defending up ไป แปด เลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังครับ การเลี้ยงบอลก็พอใช้ได้ แต่ ส่งบอลอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็เกมรับทำได้ดีเลยนะครับ สปีดเร็วนะครับ สปีดต้นก็เร็วเหมือนกันนะครับ ก็ balance ดี ค่าพลัง stamina เยอะเลยนะครับ วิ่งได้ทั้งเกมนะครับ ตัวต่อมานะเป็นอ่า โมดริกนะครับ ลูก้าโมดริกอัพอ่า shooting ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ passing ไป เก้า นะครับ Build Building ครับ อัพไป แปด ครับ แล้วก็ Dexterity อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ Lower Body Strength อัพไป แปด นะครับ แล้วก็ Defending อัพไป สี่ เลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังครับ การเลี้ยงบอลทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่งบอลแม่นนะครับ ค่าพลังอ่า เกี่ยวกับเกมรับก็พอใช้ได้นะครับ speed ก็มีนะครับ เตะบอลก็พอใช้ได้ balance ดี ค่าพลัง stamina ก็พอใช้ได้นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นอ่า อัลเบเด้นะครับ อัลเบเด้นะครับ อัพ passing ไป สิบสอง นะครับ แล้วก็ building อัพไป แปด นะครับ แล้วก็ dexterity อัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ lower body อัพไป แปด defending อัพไป เจ็ด เลยนะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับ อ่า การเลี้ยงบอลถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ส่งบอลก็ดีนะครับ อ่า เกมรับทำได้ดีเลยนะครับสำหรับกองกลางนะครับ แล้วก็ speed มีนะครับ speed ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งเลยครับ speed ต้นก็เร็วในระดับหนึ่งครับ เตะบอลแรงนะครับ ค่าพลัง stamina เยอะเลยนะครับ แปดสิบเจ็ด เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะใกล้ถึง หนึ่งพัน sub กันแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ และอ่าสำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรืออัพตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ